ไม่ได้ซื้อเฮลิ
บ้านเลขที่
เฮลิคอปเตอร์ หนึ่งบาทมาดูว่ามันจะได้จริงไหมเดี๋ยวกันดูนะ
เฮลิคอปเตอร์หนึ่งบาทนะฮะ มันจะได้บโนเฮ้ยได้ส่วนลดนะ ตอนแรกสองร้อยกว่าบาทใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่โอ้โอ้ my god โอ้ my god
อุ๊ย ยังไม่ทันแกะเลย เฮ้ยทำไมกล่องเป็นนี่
ก่อนแกะต้องจับมือก่อนอืมจับละ
ทำไมกล่องเป็นเนี่ย
โอเคแกะเลยแกะยากว่ะ
กล่องหวือ
แกะยากเหมือนกันนะครับเนี่ย
ก่อนก็ล้างก็เต็ม
โอ้โอ้
เฮ้ย
ได้
โอ้
ไอเชี่ยเละจัดอะ
ของบ่เคยเลี้ยงลูก
สงสัยน่าจะโยนอุ้ยอายุสิบสี่ครับ ผมสิบสามแล้วโอ้ยมีรีโมทว่ะ
เฮ้ย ใส่ทาน
แล้วมันจะ
นั่นไงกูว่าแล้ว
ไม่มีทางชิบหาย
สี่
เชี่ยโคตรนอน ระเบิดนี่
ระเบิดที่อะไรไม่มีฐานใส่
อืมกลิ่นพลาสติก
เอาไปไว้แม่ล่ะมันกระเป๋าน่ะนั่งเต็งแล้วก็หัก
เสียงเหมือนกันนะเนี่ยโอ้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 
ไปแรงลงมาอีก
โอ้อานี่คือสายชาร์จอุ้ยไมโครด้วย
ไปละ
อุ้ยอย่างเบาอ่ะ อุ้ย
หัวเล็กใช่ไหม
อุ้ยภูเขาระเบิด ประเทศไทย
มาดูว่ามันจะบินได้ไหมผมขอลอง
แรง
มันไม่มีฐาน
โลกเว้ย
อุ้ย
ตกมาทีนี้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ทุกอย่าง
เอาไปเล่นข้างนอกปะ
เอ
เดี๋ยวมันมีรีโมท้แต่กูไม่ได้ใส่น่าจะบังคับได้
ย ไทย
เปิดใหม่ดิ เปิดใหม่
ถล่มเว้ยกะละกะ ประเทศไทยถล่มมึงบางแน่อืม
เออรู้ละ
ก็จบการรีวิวนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรีวิวข้างนอกเดี๋ยวกูไปซื้อทานก่อนนะไปก่อน
อ่ะ โอเค โอเค
ว้าวไอ้เหี้ย
โอ้ยสองคนบอกไปกัน
คุณกากหมากวินสุวศรี
ตายแล้ว
อุ้ย
พังหรือเปล่าดึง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 
ยัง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 เฮ้ยไอ้ก้ากูขอถือ เดี๋ยว มึงหยุดก่อนดิ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งกดอย่า
ไม่ทันไง
จ้า
อะไร
มึงเฮ็ดหยังเลยไอ้หาแสง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกล้าไปเล่นข้างนอกไปเล่นข้างนอก
เป็นของเล่นเฉยๆเนี่ยซื้อมาหนึ่งบาทเนี่ยซื้อมาหนึ่งบาท
ตีนยันไปนี่ได้หรอ
เหรอเฉียวเฉียวเฉียวแรงอยู่นะ ว่าใช้แบตก่อนเดี๋ยวมันจะได้บินสูงสูง